สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 วันนี้เช้าอากาศดีนะครับ 25 องศาเซลเซียส มีฝนโปรยปราย เช้าวันนี้จะพาไปส่องหุ้น ALLA หุ้น ALLA ก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆครับ ตรงนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ aura.co.th บริษัท ALLA จำกัดมหาชน หน้าเว็บก็เปิดขึ้นมาเชื้อเชิญให้เข้าไปดูประวัติความเป็นมา พวกเราคือบริษัท ALLA จำกัดมหาชน บริษัท ALLA จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจมากว่า 30 ปี ภายใต้ปณิธานอย่างแน่วแน่ในการเป็นผู้นำในธุรกิจระบบขนถ่ายวัสดุที่มีมาตรฐานสากลแบบครบวงจร ได้แก่เครนและรอกไฟฟ้า อุปกรณ์ช่องโหลดสินค้า ระบบการจัดการคลังสินค้า โซลาร์เซลล์ ระบบที่จอดรถอัตโนมัติ และงานบริการหลังการขายโดยธุรกิจงานระบบการจัดการคลังสินค้าข้างต้น เป็นการให้บริการอันเกี่ยวข้องกับคลังสินค้าและโลจิสติกส์ ซึ่งเกิดจากการต่อยอดทางธุรกิจอุปกรณ์ช่องโหลดสินค้าของบริษัท เพื่อบริษัทสามารถให้บริการแก่ลูกค้าได้อย่างครบวงจร story ล่าสุดของ ALLA ก็แตกลายไปสู่ธุรกิจ packaging ด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ ลักษณะธุรกิจของ ALLA ก็เป็นผู้นำเข้าผลิตจำหน่าย และติดตั้งอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้แก่ เครนและรอกไฟฟ้า ในวงเล็บ Crane and Hoist สะพานปรับระดับและประตูอุตสาหกรรม ในวงเล็บ Dock Leveler and Industrial Door ม่านริ้ว PVC และม่านตัดอากาศ ในวงเล็บ PVC Strip Curtain and Air Curtain ระบบการจัดการคลังสินค้า ในวงเล็บ Warehouse Management Systems และระบบโซลาร์เซลล์ในวงเล็บ Solar Cell Systems สำหรับเพื่อใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมคลังสินค้าหรือสถานประกอบการต่างๆ รวมถึงมีการให้บริการต่างๆ ได้แก่บริการหลังการขาย เช่น งานซ่อม งานเปลี่ยนอะไหล่ งานบำรุงรักษาเชิงป้องกัน วงเล็บ Preventive Maintenance และบริการศูนย์ฝึกอบรมการใช้เครน สถานที่ตั้งของบริษัทอยู่เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร บริษัท ALLA เป็นหุ้นที่จัดอยู่ในเกรด A เลยนะครับสำหรับหุ้นเล็กๆ ข้อมูลของบริษัทมี PE อยู่ที่ 12.14 PBV 0.90 ปันผล 5.3% ROA 7.06% ROE 7.57% DE ratio 0.35 EPS 0.03 ค่าเบต้า 0.51 หุ้นถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรม วัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร ดูข้อมูลมาถึงตรงนี้ ค่า PE ค่อนข้างต่ำครับ ราคาหุ้นก็อยู่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีไปแล้ว ปันผลยอดเยี่ยมครับ เกินกว่า 5% ส่วน ROA กับ ROE ตัวเลขอยู่ระหว่าง 5-10% ถือว่าใช้ได้ครับ ค่อนข้างไปทางดี ส่วน DE ratio 0.35 เนี่ย แสดงให้เห็นว่าบริษัทยังมีหนี้เป็นจำนวนน้อย EPS Earning per share ก็ทำได้ดีพอสมควรครับสำหรับหุ้นเล็กๆ ค่าเบต้าก็มีความผันผวนน้อยมากเมื่อเทียบกับเซ็ตผลประกอบการของ ALLA ครับ ย้อนไปดูตั้งแต่ปี 61 ปี 61 เมื่อเทียบกับปี 60 บริษัทมีกำไรจาก 57 ล้าน เพิ่มขึ้นมาเป็น 73 ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น 28.24% ปี 62 ซึ่งเป็นปีเริ่มโควิด กำไรก็ยังเพิ่มขึ้น เพิ่มจาก 73 ล้านมาเป็น 100 ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น 37.66% ส่วนปี 63 กำไร drop ลงไปจาก 100 ล้าน ลดลงไปเหลือ 43 ล้าน ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ลดไป 57.53% ส่วนปี 64 ก็กำไรก็ยังลดลงอีก ลดลงไป 21.99% มากระเตื้องขึ้นในปี 65 กำไรจาก 33 ล้าน เพิ่มขึ้นมาเป็น 53 ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น 57.88% ส่วนในไตรมาสที่ 1 ของปี 66 เปรียบเทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 65 จากบริษัทมีกำไร 3 ล้าน กำไรเพิ่มมาเป็น 15 ล้าน คิดเป็นกำไรเพิ่มขึ้น 321.62% ไตรมาสที่ 1 นี่กำไรเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แต่ราคาหุ้นยังไม่ไปไหนมาไหน มาดูการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างน่าทึ่งครับ การจ่ายปันผลก็จ่ายปีละ 1 ครั้ง จ่ายเป็นเงินปันผลทั้งหมด ปี 61 จ่าย 7 สตางค์ต่อหุ้น ปี 62 จ่าย 8 สตางค์ต่อหุ้น ปี 63 จ่าย 10 สตางค์ต่อหุ้น ปี 64 จ่าย 7 สตางค์ต่อหุ้น ปี 65 จ่าย 5 สตางค์ต่อหุ้น และล่าสุดขึ้นเครื่องหมาย XD ไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม จ่ายปันผลเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม จ่ายปันผลในอัตรา 7 สตางค์ต่อหุ้น ออร่าก็เป็นหุ้นที่มีทุนจดทะเบียน 300 ล้านบาท เข้าตลาดมาเมื่อปี 2559 ด้วยราคา IPO 2 บาท 88 สตางค์ ราคาพา 50 สตางค์ มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย 4,573 คน เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 Free Float ก็คิดเป็น 35.61% IPO เข้ามาด้วยราคา 2.88 บาท แต่ว่าขึ้นไปทำไฮสูงสุด 4 บาท 6 สตางค์แล้วก็ค่อยๆถอยมาปรับฐาน ลงมาปรับฐานเตี้ยที่สุดเลยอยู่ที่ 90 สตางค์เมื่อปี 2563 จุดเด่นของหุ้นออร่าก็คือการจ่ายปันผล จ่ายปันผลสม่ำเสมอคือจ่ายทุกปี และจ่ายในอัตราส่วนที่มากด้วย ย้อนหลังไป 5-6 ปีเนี่ยจ่ายน้อยที่สุดเลยคือปี 2565 คือปีที่แล้ว 5 สตางค์ต่อหุ้น ทั้งๆที่หุ้นก็ตัวเล็กกระจิ๋วเดียว ใครเก็บหุ้นออร่าได้ที่ 90 สตางค์นี่ก็ถือว่าถือยาวไปได้เลย เป็น VI ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากการปรับฐานแล้วก็ขึ้นไปทำไฮได้ สูงสุดอยู่ที่ 2บาท48 สตางค์แล้วก็ร่วงลงมา อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนปีที่แล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่1บาท56 สตางค์ถัดมาอีกครั้งไปส่องออร่าเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 ราคาหุ้นอยู่ที่1บาท46 สตางค์หลายเดือนเลยนะครับ กว่าที่จะร่วงลงไป 10 สตางค์เนี่ย กราฟใน Time Frame Week ในขณะนั้น หุ้นออร่าก็เริ่มทำตัว sideway แต่ราคาก็ไม่หลุดฐานที่1บาท33 สตางค์ถัดมาในวันที่ 4 เมษายน ราคาหุ้นก็ยังอยู่ที่1บาท42 สตางค์ราคาฐานก็เหมือนเดิมครับ1บาท33 สตางค์ใน Time Frame Week นี่เราก็จะเห็นว่า1บาท33 สตางค์เนี่ยเป็นฐานที่มั่นคงมาก จุดเปลี่ยนเทรนด์ของหุ้นออร่าที่หลุดลงมาจาก1บาท60 สตางค์เนี่ยด้วยแท่งสีแดงแท่งนี้ลงมาทำฐานใหม่เมื่อเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้วก็ยืนระยะมายาวจนถึงปัจจุบัน ราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง 10% มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่1บาท47 สตางค์ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่1บาท32 สตางค์ราคาหลุดฐานอันมั่นคง1บาท33กลายเป็นแนวต้านไปซะแล้ว แต่ราคานี้ก็ยังถูกกว่ามูลค่าหุ้นที่แท้จริง ก็เคย trade หุ้นออร่ามาตั้งแต่ราคาอยู่ที่ประมาณ1บาท ก็ trade มาตั้งแต่ราคาอยู่ประมาณ2แท่งนี้แหละครับ ซึ่ง rebound ขึ้นมาจาก 90 สตางค์เนี่ยขึ้นมายืนอยู่ประมาณ 1 บาท เมื่อปี 2563 แต่ตอนนั้นไม่ได้กะว่าจะถือยาว trade เก็งกำไรมาเรื่อยๆ ถ้าถือยาวป่านนี้สบายไปแล้ว จากราคา 1 บาทก็ค่อยๆเดินทางขึ้นไปด้านบน ช่วงนี้ทำกำไรได้หลายตลบเลยนะครับ ราคาขึ้นไปไฮอยู่ที่ประมาณ 2.50 บาทเนี่ย แล้วก็ค่อยๆปรับฐานลงมา ตอนนี้ราคาหลุดลงมาแล้ว แต่กราฟยังสวยอยู่ครับ กราฟใน Time Frame Week นี่ปิดด้วยแท่งเขียว 2 แท่ง แต่มันเสียทรงตรงที่มันหลุด low เดิม กราฟใน Time Frame Day ราคาเริ่มหลุด low เดิม บริเวณแท่งแดงแท่งตรงนี้นะครับ แต่ก็รีบดึงตัวกลับขึ้นไป ไม่ยอมหลุด1บาท33 แต่จนแล้วจนรอดก็หลุดลงมาจนได้ หลุดลงมาถึง1บาท29 แต่ก็มีความพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอยู่ แนวต้านสำคัญก็บาท33 นี่แหละครับ ซึ่งเป็นแนวรับในอดีต แท่งเทียนสุดท้ายของเมื่อวันศุกร์ก็ราคาก็ยังไม่สามารถทะลุแนวต้าน1บาท33 ขึ้นไปได้ ราคาหุ้น ALLA นี่ก็จะผันผวนน้อยนะครับ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการวิ่งปรูดปราดอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อมีการประกาศผลงบประกอบการของไตรมาสที่ 3 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ไตรมาสที่ 3 ผลประกอบการมีกำไรครับ กำไรจาก 1 ล้านบาท เพิ่มมาเป็น 14 ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มนี่ 777.16% วันประกาศงบก็เป็นช่วงเย็นแล้ว วันรุ่งขึ้นก็มีการ trade เก็งกำไร เปิดกระโดดขึ้นไปในบริเวณที่สูงมาก แท่งนี้แหละครับ แล้วก็ยังพุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่1บาท65 สตางค์ แล้วก็รูดร่วงกลับลงมา แท่งนี้ถ้าคนที่มีของตั้งสติดีๆ ขายทำกำไรไปทั้งหมดเลยก็ยังได้ แล้วก็ค่อยลงมาเก็บสะสมใหม่ เนี่ยดูครับ จากนั้นหุ้นก็ไซด์เวย์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถัดมาในช่วงไตรมาสที่ 4 และก็เป็นการประกาศงบรายปีของปี 2565 ประกาศเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ไตรมาสที่ 4 ผลประกอบการกำไรลดลงไปนิดนึง จาก 22 ล้าน เหลือ 21 ล้าน ลบไป 3.53% แต่ว่าโดยรวมของปีก็กำไรก็ยังเพิ่มขึ้น 57.88% ก็สไตล์เดิมครับ วันประกาศงบก็เป็นช่วงเย็นแล้ว รุ่งขึ้นราคาหุ้นก็เปิดขึ้นไปสูง แล้วก็ลงมาปิดต่ำๆ แต่ก็ยังสูงกว่าราคาที่เปิดแก็บขึ้นไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไม่ไปไหนไกล กลับลงมายืนอยู่บริเวณเดิมๆ ถัดมาอีกในช่วงการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของปี 66 เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ไตรมาสที่ 1 นี้กำไรโตขึ้นไปเยอะ ช่วงนี้นักลงทุนน่าจะเก็งกำไร ขายหุ้นทิ้งลงมา เปิดเป็นแก็บช่องโหว่ใหญ่ๆเลยนะครับ จาก1.45 บาทขายลงมาปิดที่1.36 บาทแต่อย่างไรก็ตามในวันรุ่งขึ้นเนี่ยหุ้นก็ดีดขึ้นไป ชนแนวต้านที่1.38 บาท ก็คงจะเห็นผลจากการที่ใครที่ไม่ได้ขายทำกำไรตรงนี้ก็จะเสียใจมาก พอมาถึงตรงนี้ก็ขายเลย แล้วก็ค่อยเก็บสะสมเอาใหม่ บังเอิญในช่วงนั้นก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันรุ่งขึ้นด้วย ใครที่ขายตัดหน้าการขึ้นเครื่องหมาย XD ไปแล้ว แล้วก็มาเก็บใหม่เนี่ยก็จะโชคดีเลย เก็บปั๊บ หุ้นก็ราคาดีดขึ้น เมื่อราคาหุ้นปักหัวลงก็ขายทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งสั้นๆ 2-3 วันนี้เลยนะครับ แล้วราคาก็ร่วงลงมาทดสอบแนวรับที่ 1.33 บาท ตอนนั้นก็ถือว่าหลุดโลแล้วนะครับ แต่ว่าก็รีบดึงกลับไม่ยอมหลุด แล้วก็มาหลุดตรงนี้อีกช่วงหนึ่งไม่ยอมหลุด ดีดกลับขึ้นไปอีก ส่วนตรงนี้หลุดจริงๆ มีความพยายามจะดีดกลับขึ้นไป แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน 1.33 บาทได้ ก็เลยเอาหุ้น ALLA มาให้พวกเราทำการส่อง เมื่อราคาหุ้นทำ sideway แบบนี้ การ trade หุ้น ALLA ก็น่าจะค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ยิ่งราคาหุ้นร่วงลงมา ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าราคาที่หลุดลงมาเนี่ยมันจะหลุดแค่ชั่วคราวหรือเปล่า เพราะว่ากราฟใน Time Frame Week เนี่ยก็ยังปิดได้สวยครับ ปิดเป็นแท่งเขียว 2 แท่ง หรือว่าจะรอดูงบผลประกอบการของไตรมาสที่ 2 ถ้าผลประกอบการดีเนี่ยก็น่าจะกลับขึ้นไปได้ แต่หุ้นดีๆ หุ้นเล็กๆ ปันผลดีในอัตราที่สูงถึง 5% เนี่ย ถ้าราคาหุ้นยิ่งลงมาต่ำก็ยิ่งดีนะครับเนี่ย ใครมีสตังค์เหลือใช้ อยากจะเก็บสะสมหุ้นดีๆ แต่ว่าค่อนข้างจะ laggard ในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ย เก็บเอาไว้กินปันผล ออร่าก็เป็นหุ้นเล็กๆ จิ๋วๆ ตัวนั้นที่น่าสนใจ ก็ลองทำการบ้านกันดูนะครับ เช้านี้ตลาดเปิดก็มารอลุ้นกันว่าเซ็ตจะเลือกทางไปทางไหน ตลาดก็ดูทิศทางของการเมืองเช่นเดียวกัน วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ